อ๋อ
ฉันก็ไม่รู้ว่าเมื่อไร ที่เธอได้พูดคำเหล่านั้น คำที่บรรยาย คำ ที่บรรยายร้อยเรื่องราววันดีๆที่เรามี ร้อยเรื่องราววันดีๆดีๆที่เรามี กันและกันโว้โว้ โว้โว้ เฮ้ย
ให้ฉันได้ดูแลเธอได้ไหม หลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนได้ไหมให้เธอได้พักหลับเพลินไปกับฉัน นวดไหล่ให้ไหม เจอได้รัก ใช่ไหมจะเหนื่อยก็คงหายดี จะเหนื่อยก็คงหายดี ให้ฉันได้ดูแลเธอ ได้ไหมให้ฉันได้ทำตามใจ
ฮะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ มีแต่เธอที่แสนดีโอ้ยพี่เคร้อง ตอนนี้สวยได้แล้ว ไหน ตึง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 
มีสวยเหรอ
ยัง
มั่นใจไหม
ไม่ใช่ท่อนนี้ท่อนดนตรี เดี๋ยวจะสวยแล้ว ได้ไหมหลับได้ไหมนอนตักฉันไหมฉันอยากให้พักสักผ่อนเลยพี่เคร้อง ในแค่ฉัน ขอชุดเธอรุงพลังได้ไหมรังเกียจฉันไหมนวดไหล่ให้ไหม
เรียนห้องไหนดี